นี่ครับเด็กสองซึ่งครับ เดี๋ยวแกะลูกมันให้เบิ้งครับ เดี๋ยวเดี๋ยว
หมอ
พูดอ่ะมึงดูครับอาหยะเลย อุ้ยงาม อันนี้ห้างที่แรก
สวยครับสวย
สวยงามมาก ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ลุงป้าอาอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ เอฟ ซี และผู้รับชมทั่วโลกครับครับกกลับมาพบมาพอกับสามทิศชาแนลเต่าตะเขียวตะแอวยังหนุ่มมือเก่าครับกับบรรยากาศอยู่ไฮมันครับ อยู่ ไฮมันหน้าลุงยัดเนาะครับครับเมื่อนี้ก็ครบกำหนดได้เวลาที่เฮาสิมา ทำการ เอาต่อเนาะครับเอาตัวอ่อนต่อลูกต่อนะครับ ก็หลังจากที่เฮาได้เอาไปเทื่อแรก ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกยี่สิบแปดแหละพี่น้องผมก็จำไม่ได้เดือนที่แล้วเนาะครับตั้งแต่บุญเขาซากพุ่นละ ที่นี่มันก็ได้กำหนดมาแล้วครับก็เป็นเดือนแล้วครับก็เลยสิพาพี่พาน้องเฮามาเอาเทื่อที่สอง เฮาสิมาลุ้นกันว่ามันสิมีตัวอ่อนมันบ่ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ สิบ่แม่นนาเขาแล้วนะครับมันสิก็เริ่มสิลาเขาสิเลี้ยงเฉพาะตัวอ่อนของเขาเขาสิบ่ใครหยอดลูกไม่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าครับหน้าลุงยัดครับคู่มันเพิ่นนี่ครับ พี่น้อง นี่ห้างนี่ครับเดี๋ยวห้างนี้ครับห้างที่แหลกของเขานี่แหละใหญ่คือเก่าครับ เขาก็ กอลงมาเรื่อยๆอยู่ครับ ตอนนี้ก็ บ่าย บ่ายสามกว่าๆแล้วครับแดดก็ยังร้อนอยู่ครับกะว่าสิมัน แดดอ่อนกว่านี้จังน้อยพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ในสุด มันสีร้อนเนาะครับเพราะว่าในสุดห้องมันก็เป็น เป็นรุ่นเก่าอยู่ครับมันไม่มีพัดลมครับ เดี๋ยวห้างนี้เนาะครับ กับห้างที่สองเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบื้องห้างนั้นครับ นี่ครับกับเสี่ยวห้างนี้เนาะครับเนาะ ห้างนี้เป็นห้างที่สองห้างที่เขาตกลงไปในน้ำเด้อพี่น้องเราเขาขึ้นมาเฮ็ดอยู่นี่ไหมครับเขาเอาเทือ เมื่อกี้นี่เขาประเดี๋ยวห้างนี้เนาะครับเพราะว่าเขายังน้อยอยู่แต่ว่าเทียนี่เสียวออกเลยครับ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดไห้เฮ็ดสวนอยู่แถวนี้ครับมันค่อนข้างเสียอันตรายเนาะครับ อันนี้สิเป็นห้างที่สามครับห้างที่เขาเอาไปพร้อมกันกับห้างที่แรกเนาะครับ ที่นี่เขาหนีบ่หมดพี่น้องเขามาเฮ็ดใหม่เขาก็ก้อ เลี้ยงลูกเขาหยอดพึ่งหยอดลูกไว้ไหมล่ะครับเขาสิเลี้ยงให้ลูกเขาใหญ่แล้วเขาก็สิห้างก็สิห้างสิหยังไปเนาะครับเขาเฮ็ดใหม่มีสามห้างเลยพี่น้อง ห้างอยู่รูปนี่ห้างหนึ่งครับแล้วก็ห้างหนึ่งข้างบน แล้วก็มีห้างหนึ่งอยู่ในนี่ครับมันเหลียวบ่เห็นหรอก อันนี้สิบ่ท่านเอาเนาะครับ ถ้าว่าเป็นตาเอาก็สิบ่เอาก็สิปล่อยให้เขา เลี้ยงลูกง่ายแล้วก็เอาไว้ขยายพันธุ์ปีหน้านะครับ เขาเลี้ยงมันอยู่นี่ ปีรุ่นเขาก็สิมาอยู่แถวนี่แหละครับเพราะว่า เดี๋ยวนี้ห้างต่ออยู่หน้าลุงยัดหลายครับเพราะว่าผู้ผมออกมาเลี้ยงแล้ว เขาก็สิขยายพันธุ์อยู่แถวนี้แหละครับเขาเสียวห้างนี้ กับห้างที่แหลกเนาะครับเนาะเดี๋ยว นางเซาเมเซาไม่แห้งจะข้าว แต่งตนแต่งตัวเตรียมสิ่งเตรียมของเดี๋ยวที่ผ้าพี่ผ้าน้อง มาลุยกันครับ มาครับทิดคมครับ ทิดคม ว่างหมดสีดาก่อนทิดคมบอกสีดามากิน
สวัสดีครับ
ทิดลาบ่ได้มากครับทิดลายากมื้อนี้ทิดลาไป
หาตัวยากมั้ยเนี่ย
หาตัวยากอีหลีครับมื้อนี้สงสัยแกสิไป ยกคู่มั่นให้ข้าเจ้าคมไปเอาบักสีดาอายุสาลุมลุงยัดมาเนาะครับ
นั่นมันออก
เอาทิดคมเตรียมชุดแล้วครับผมก็สิ ผจญไพ่เราบ้านี่ทิดลาพึ่งมาครับนี่
โอ้ครับสวัสดีครับผม คุณธิดา
มาตรงเวลาถือเวลาพอดีเอาผมพอใส่สุดใส่ยังครับมันสิคำตอนนี้ก็ เกือบสี่โมงแล้วครับ ไปเลยครับ ครับ โอ้ยห่อนแห้งครับ เอาห้างเดียวกันครับว่าเดียวสองห้าง มันแท่งของน้ำซิบน้ำครับ นี่บาดแผลยังน้อย นี่ครับว่าได้ ว่าได้ไทยพี่น้องเมืองเนาะครับเพราะว่ามันใส่ถุงมือไหมครับใส่ถุงมือแบบนี้กล้องมันตัดไป นี่ครับได้มาแล้วเดี๋ยวห้างที่สอง สิเปียวอีกครับเดี๋ยวเจ้ามีแห้งเจ้ามีแห้งก่อน ห่อนแห้งครับ
มีแห้ง เอาอีกข้างหนึง
สุดมันสามสี่ปีแล้ว
เอาอีกข้างหนึง
พัดลมกับบ่มีครับ เดี๋ยวเสียติดคม สั่งสูตรใหม่มาอยู่ ให้มีพัดลมน้ำครับ มันเอาเทือที่สองมันเก่ายากน้ำครับมันมันโมเมนฐานแง่ฐานเดียวนะครับเพชรเป็นพักเป็นยังไป มันแท่งเขาในไรผมน้ำครับ เอากินน้ำจักข้าวกันครับพี่น้องเดี๋ยวไปพ้อกันทางที่สองครับ อันนี้ได้ใส่หวดครับห้างที่สองได้ใส่หวดผุนห้างที่แรกกำลังใส่ซึ่งหนึ่งอยู่ครับ ใส่ซึ่งหนึ่งอยู่ ทิศลาก็ไปใส่ห้องก็มาบุไปเบื้องคนไทยให้อยู่หุ่นไหมครับ
ไปเยี่ยมพยายามเช่าไร่ครับ
ผมก็ ถือเข้าไป แม่หนึ่งครับมันกับบ่เลือกดอกมันแท่งเข้าไปน้ำสิบสิบชุดเนาะครับชุดเท่านี้ครับ
มันเลยน้ำเช่าไร่
ว่าเป็นยังครับนับนักรบย่อมมีบาดแผลพี่น้อง
แม่น
เดี๋ยวปีหน้าบ่บ่ได้หรอกครับชุดนี้บ่เอาแล้วเดี๋ยวสิหาเงินกับติดลาที่คมก่อน พอได้ชุดไหมครับชุดกับแพงแพงเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดบ่เป็นครับ
ทุกอย่างครอบ
ชุดหนึ่งก็ สามสี่พัน ชุดดีๆเนี่ยก็เกือบห้าพันครับ เดี๋ยวให้ทิดคมหาเบิ้งครับเพราะว่าแกเก่งทางชุดเนาะครับ เพราะว่าเฮาบ่อยาก ทำลายนะครับเฮาอยากเอาแบบอนุรักษ์ เอาไว้ เฮาปีนี้ปีรุ่นเขาก็อยู่คือเก่าเนาะครับ เอาให้ลุงยัดหนึ่งให้มันสุกสักก่อนครับจะไปแกะกันเนาะพี่น้อง
แล้วโอ้
เอา ห้างแรกสุกแล้วครับได้สองซึ่ง
หลวงพ่อถาดไงว่ามีเกี่ยว
กับบ่เต็มปานใดแต่ว่าก็ได้หลายเติบอยู่ครับ
แต่โค้งหมูพระถาดไงไหม
แต่ว่าห้างที่สองห้างมันตกน้ำ
เอาหลวงพี่มาพระถาดมา
เต็มดีอยู่พี่น้องมันยังน้อยๆนะครับ ได้ สามฐานครับห้างที่สอง
พระถาดหลายอันนี้ตัว
ใครก็บ่ได้อยู่ครับเพราะว่าเขาตกลงไปในน้ำเรา เขาขึ้นมาเห็นห้างไหมเนาะยกออกในลุงหยัด
หรือก็แพ้เดียว
ลุงหยัดยกยกซึ่งแรกออกดู นี่ครับเดี๋ยวสองซึ่งครับ เดี๋ยวแกะลูกมันให้เบิ้งครับ
นอนนี่
อ้าว ห้างสองกับสุกแล้วครับฝนกระตกพี่น้องกำลังตกแล้วครับฟ้ากับห้องเราถึงใส่สิตกสร้างตกล่าขึ้นจังไหนบุครับฟ้าห้องบึมบึมอยู่ บ่ท่านนี่ฟ้าบ่ท่านนี่ผ้าหัวไปเชียงจากเทียนเนาะ นั่นครับ
เงินหัวปลาเข็ง
นี่ครับห้างที่สองเต็มดีขนาด
หัวปลาหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดอ่ะมึงดูครับอาญะเลย อุ้ยงาม อันนี้ห้างที่แรก
สวยครับสวย
สวยงามมาก มาเอาไปแกงให้น้องไปสวมด้วยพี่น้องเอาไปผัดกะเพรากับแซ่บก้อยแห้งแซ่บครับ
ลงใส่ลูก
เอาแกะแล้วเหรอครับสองห้าง อันนี้เสียนุ่งยัดไปป่า
อันนี้มันหน่อยค่ะเตียแต่เตาทอดทอดเตียง
อ๋อ
อันนั้นมันลูกไม้ลูกนั่งนี่ครับนี่ครับ
สั่งเรามึงด้วย
หน่อยแห้ง
นี่ทางเข้าเหรอซ้ำนี่
นั่นแต่สั่ง
เดี๋ยวให้ที่ก้มไปสร้างเบิ้งดู
สั่งแล้วบัดนั้นยังสั่งพระถาด
เอามาสร้างเบิ้งดู
โล
สร้างให้พี่น้องเขาเบิ้งดู พอได้ปั่นกันไปกินครับ
เรียมว่าเรียม
เอา
สองโลสองขีด สองโล
สองโลพอดีครับถาดเมื่อนั้นเศร้าสร้างเท่าไหร่ โอ้ฝาเหลี่ยมเลยพี่น้องเอาไปสำนีก่อนเลยครับฝาเหลี่ยมมามาดู
อยู่
ก้อนเท่าไหร่ซ้ำนี่ส่วน
เรียบร้อยแล้วครับ
เตียดเมื่อวานมันเตียด
ว่าที่เขากวงตุ่ม
ได้พุละสี่ขีด
ครับ
ครับปั่นทิศลาทิศคมแล้วก็ลุงยัดครับ มื้อนี้ปั่นสี่คนครับได้พุละสี่ขีดพี่น้องที่พูด
ผมบอกพูดแตกข้าง
ถาดกะซี่ถาดสี่ขีด
พูดแตกข้างนี่
ทิศลาวพูดใต้ข้างพี่น้องมึงดูอาญะก็มู
หลายคนพูดแตกข้าง
เอาเอาเอา
นี่มันพูดใส่ข้าง
เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับคำแล้วที่เขาเมียบ้านแล้วครับสิไปเกียร์ใกล้เกียร์กากันพี่น้องฝนกระตกบุมบัมบุมบัมตัวนี้มันเศร้าตกแล้วครับ
ครับก็ข่าวหมูไม่มาพูดข้างใส่เครื่องมาจุก
ไปครับเขาบ้านมาที่ก้มกะคำแล้วครับสิไป เฮ็ดน้อยอย่างน้อยกินใน
คือ มุกไปเฮ็ดตะกี้นี่ขั้นขั้นที่เฮ็ด
ย่ายแล้วครับ ครับท้ายนี้ครับขอบคุณขอบคุณครับพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุทุกคนแล้วครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่จนจบนะครับ
ขั้นที่เฮ็ดไว้นี่คือ ซุ่มไปน้ำกัน เอามาแบ่งกันไว้ทุกคนบ่เฮ็ดแบบลักษณะนี้
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกร่างใจครับ
เออ
ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด
ขั้นที่เฮ็ดไว้
subscribe
คือมาแบ่งกันเลยคือทีมเฮานี่ไปน้ำกันแม่นบ่
ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับคลิปหน้าสามทิศพาพี่พี่น้องไปยังก็จะค่อยชมค่อยติดตามครับ
ต้องให้ได้น้ำ เรื่องที่เฮ็ดแบบนี้มัน บ่ถือ
ภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางอะไรบ่มาบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับ
เบิ่งมันยังเลี้ยงด้วยไปเลี้ยงด้วยไปนั่งเฮ็ดจังซั่น
ครับสำหรับมื้อนี้ทีมงานก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับไปทีละ
เจ้า
ไปเลยครับสวัสดีครับผม
ไปไปแปลงุกคุ้ยเขาคอก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พ่อตัวในบ้าน
สวัสดีครับผม